นี่ทุกคนมันคือที่แปรงขนแมว เราสั่งมาจาก Shopee นะทุกคนสั่งมาตอนวันที่สามเดือนสามแหมมีการเอานิ้วลูบๆเทสดูด้วย กลัวกลัวมันเจ็บ
เราไปอ่านมาเขาบอกว่าให้แปรงไปทางเดียวกัน เราก็เลยแปรงไปตามทิศขนน่าจะทางนี้แหละ แต่ถ้าเราแปรงผิดทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวน้องหงุดหงิด กูก็โง่กดใหญ่เลย ขนมีนิดเดียวมันจะกดออกได้ไง ขอให้เรียกตัวนี้ว่าบักแซมนะทุกคนมันคือบักแซม โอ้โหบิ๊กขี้เกียจโอ้โหขี้เกียจมันใครวะ มันควรเลี้ยงเลย จริงๆตอนแรกมันนอนอยู่แหละ เราไปอุ้มมันมาแปรงขน <laughs> ขอโทษนะแซม แม่คงคิดในใจว่าทำอะไรของมึงวะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย